แป้งเมื่อกี้วิ่งไล่พี่ใหม่
จะมีช่างซ่อมท่อที่สามารถมุดท่อได้ Guardian Angel เมื่อตายแล้วก็จะกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่ใส่เกราะให้เพื่อนได้ นักวิทยาศาสตร์มีแท็บเล็ตคอยดูชีพจรได้เสมอ และ role ที่มาใหม่นั่นก็คือ ลูกเรือ Tracker สายสืบตัวจี๊ดที่แอบติดสัญญาณตามตัวคนที่ต้องสงสัย และคอยมองพฤติกรรม ว่าคนนั้นเนี่ยเป็นฆาตกรหรือเปล่า สอง ลูกเรือ Noise Maker เมื่อตายแล้วจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังลูกเรือคนอื่นๆ มาที่จุดเกิดเหตุทำให้ฆาตกรเนี่ยต้องรีบซ่อนตัว ไม่งั้นโดนจับได้แน่ๆ และ สาม ฆาตกร Phantom นักฆ่าที่มีวิชาหายตัว ลอบเร้น ลอบฆ่า และหายวับกับตา ไม่มีใครหาเจอแน่นอน แต่ต้องระวังดีๆ เพราะวิชานี้ใช้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ สี่ ฆาตกร Shapeshifter เราเคยเจอฆาตกรตัวนี้มาแล้ว เขาเป็นนักปลอมตัวที่แยบยลมากๆ ระวังนะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเลยก็ได้ เรามาเปลี่ยนด่านกันบ้างนะคะ เป็นด่านเครื่องบิน Crewmate Tracker เอาละ Tracker เนี่ยความสามารถของเขานะคะ ก็คือเราสามารถที่จะแบบ track คนนั้นได้ อย่างเช่นแบบนี้นะ นี่นะสมมติแป้ง track จุ๊บแจงไว้ใช่ปะแล้วเราจะเห็นว่าจุ๊บแจงเนี่ยเดินไปทางไหนบ้างนะคะ จะอยู่ได้ประมาณสักแป๊บหนึ่งนะ จะดูพฤติกรรมของคนคนนั้นได้นะทุกคน เฮ้ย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 เอ็กคอร์สมาถึงจะเอาเลยเหรอ จะเอาเลยเหรอ จะเอาเลยเหรอหรือเปล่าวะเฮ้ยลงข้างล่างดีกว่า ปรื๊ด โอเค เรามาดู quest กันนะคะผม โห โหแล้ว quest นานด้วย quest นานที่เราไม่ชอบ หวัดหวัดดีเพื่อน ย่า เฮ้ยอุ้ย อุ้ยตกใจไปหมด ตกใจไปหมด ฉันอยากออกจากที่นี่ ดึงเต้าไฟปุ๊บ ปรับไฟนิดหน่อย เฮ้ย หยุดนะ หยุดนะ เดินไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ แถวนี้มันเถื่อนเหลือเกิน ดูกล้องวงจรปิดแป๊บ กล้องวงจรปิดพฤติกรรมของทุกคน บ๊อบกับเอ่อหัวมังกรอยู่ด้วยกัน แป้งอยู่ตรงนี้ อย่านะกำลังดูกล้องอยู่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ใคร มาเซอร์เดินมาจากห้องเก็บของ และหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยพบเจอใครอีกเลย <gasps> ตอนนี้ครับผม รู้สึกว่าฆาตกรจะมีการปิดไฟเกิดขึ้นนะ ในยานลำนี้ อ้าวไก่วะเนี่ยใครใคร ศพปริศนา
โอ้โห
โอ้ยสองคน
อุ้ย
โอ้ย
เจอศพที่ไหนฮะ
ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างนี่เป็นห้องยังไงอ่ะ
ข้างล่างที่มันเป็นเป็นห้องที่มันเป็นสวิตช์ไฟเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะแล้วพอพอเดินลงมาก็เจอไม้ซู
โซนล่างผมผมเห็นเขาครั้งสุดท้ายโซนล่าง
เมื่อกี้ผมเห็นคิววิ่งสวนขึ้นมาจากข้างล่าง
ถ้าอยู่ข้างล่างแจงวิ่งมาทางด้านซ้ายเพราะว่า
ใช่เพราะผมเพิ่งทำ quest เสร็จ
โอเค
อ้าวโซเออคิววิ่งขึ้นเหรอ
ผมอะอยู่ตรงกลางตอนแรกแล้วก็เดินออกไปขวาเพื่อไปสับสวิตช์ไฟ
ศพของไม้อยู่ห้อง electrical
อ่า electrical
เมื่อกี้แป้งไปที่ห้อง electrical เหมือนกันซึ่งในนั้นน่ะเจอพี่ไหม และแป้งก็ฉีกออกมาเพื่อที่จะไปดูห้องกล้องวงจรปิดนะคะผมที่อยู่ห้องข้างๆและในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ดันซูมมาที่ห้องที่แป้งอยู่พอดีและมีเต่าเดินผ่านไปซึ่งไม่รู้ว่าเต่าเนี่ยมาจากทางด้านบนหรือทางห้องนั้น
เมื่อสักครู่มีคนดูกล้องอยู่คุณจะต้องเห็นผมแน่นอนเพราะว่าผมเป็นรถแล่นอยู่หน้ากล้องของคุณ
อ่าไม่เห็นเลย
เอ้า
เฮ้ยแปลก
ไม่ได้ไปฝั่งนู้น
มีคนดูกล้องไง
เปิดประตูห้องน้ำเล่นอยู่ฮะไฟดับ
น่ะมีคนไม่ทำ quest นะแล้วเจล่ะเจทำอะไรเจอ่ะเมื่อกี้เห็นเจเดินแถวเอ่อท้ายเรือนะ
อยู่ขวากลาง
ผมเห็นคุณอยู่ในห้องแบบห้องที่มันเก็บของเยอะๆอ่ะที่มี safe อ่ะ
cargo bay เหรอ
ใช่
เห็นเจไปทาง
เต๋าว่าเต๋าอยู่ไหนเมื่อกี้นี้เต๋าอ่ะ
เต๋าคุณต้องพูดแล้วคุณมีเวลาอยู่แค่สิบห้าวิ
ซ่อมไฟด้านซ้ายครับด้านซ้ายล่างผมเดินสวนพี่แป้งเดินสวนพี่ไมกี้สวนไอ้คอสแต่ผมไม่เห็นศพที่ห้อง electrical
คือผม no idea เลยทำ quest อยู่คนเดียวเลยครับ
skip ก่อนไหม
โอเคถ้า skip
skip ก่อน skip ละ
รู้สึกว่าหลักฐานมันยังไม่มากพอแล้ว map มันค่อนข้างใหญ่นะเอามีคนจิ้มเต่าเลย เอาล่ะรอบนี้นะคะยังไม่มีเบาะแสอะไรมากนะเพราะว่าแป้งเนี่ยอาจจะ track คนน้อยเกินไปงั้นเดี๋ยวขอลอง track หน่อยแล้วกัน โดยเฉพาะเจฉันดูการเคลื่อนไหวของแก ฮึบในระหว่างที่เราขึ้นบันไดนั้น ตอนนี้เจไปที่ห้องวาลนะครับเขาเดินออกมาแล้ว เขาจะไปไหน หายตัวปะหรือไงถ้าเขาหายตัวแล้วย้ายมานี่คือ อาจจะเป็นเทคนิคอลก็ได้หรือว่า อาจจะเป็นเฮ้ยเขาเดินมาทางเรา เขาขึ้นมาเหรอ โอ้ my god เขาขึ้นมา เฮ้ย เขามาแล้ว เขาหายตัว เขาหายตัว ให้ตายเถอะ ไอ้เจหายตัวแน่นอน อ้าว เฮ้ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้อ๋อสีส้มคือตัวเรานี่นะ โถ่เอ้ย นี่ tag เจก่อน tag เจก่อน ไปดีกว่า เออก็ว่าอยู่ทำไมมันใกล้จังอ๋อ มันคือตัวเราอีกคน tag ผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วอยู่ดีๆเจก็เดินตามแป้งมาหมายความว่าไงครับมีคนกำลังอาบน้ำอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือพี่อิ๋วโอ้ยโชคดีจริงๆที่มีพี่อิ๋วอยู่ในนี้ เรามี quest ที่ห้องเราชตรงนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดินตามรัวๆเลยนะ ดึงขยะแป๊บ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย การ track เจนี่ไม่มีความหมายเลยเจเดินตามรัวๆ โอ้
เฮ้ยมีคน guardian guardian protect ได้
กันได้แล้วเหรออู้
ใช่มันขึ้นข้อความบอก
มีคนกาได้แต่ว่าตายเหรอ
แสดงว่าน่าจะมีสองคนที่เกิดเหตุแต่พี่กิตซวย
อ๋อ
พี่กิตไม่ได้โดน protect แต่มีคนนึงโดน protect อ่าผมไม่เห็นว่าใครมาจากข้างล่างแต่ว่าเมื่อกี้อออกันอยู่แถวแถวอ่า
ตรงไหนครับ
แถวแถว record อ่า gap room
เออ gap room gap room ก็มีพี่มีอีคิวแล้วก็มีจุ๊บแจง
ยังอยู่ห้องฝักบัวเนี่ยตีฝักบัวอยู่แต่แจงเห็นพี่อิ๋วนะพี่อิ๋วอยู่แถวๆนั้นแหละไม่ได้อยู่ข้างล่าง
แล้วคิวเจออะไรอีก
แล้วตกลงมันมีการ protect เกิดขึ้นแล้วคน protect เขารอดเขาบอกอะไรได้ไหมใครเป็นคนโดน protect อะอะไรนะ
พี่กิตอาจจะโดนสองรอบไง
มีใครได้ยินเสียงกิ้งไหมอ๋อแต่กิ้งมันได้ยินเฉพาะฆาตกรเนาะ
แป้งเมื่อกี้วิ่งไล่พี่ใหม่
หนูไม่ได้วิ่งไล่พี่อิ๋วเลยหนูกำลังวิ่งหนีเจอยู่อยู่ดีๆเจก็เดินตามหนูแบบรัว
ๆผมจะได้มีพยานยืนยันว่าผมบริสุทธิ์
เออเออบริสุทธิ์ไปเลยเลิกตามได้แล้ว
เจอศพกิจตรงไหนนะ
Medical ครับ ระหว่าง Medical กับ Electrical คืออย่างนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อกี้เราออกันอยู่ที่ gap room เยอะมากหลายคนเลย
ครับ
แล้วผมก็เดินแยกไปขวาไปทำ quest ที่ cargo bay ว่าผมต้องทำแล้วผมก็เดินลงมาล่างจะไปทำต่อสรุปเจอพี่กิตนอนอยู่ตรงประตู
มีมีใครปูให้โซ
ง่วงหรือเปล่าหรือไง ไม่มีฮะไม่เห็นพี่โซเลย
ตาแรกอะตาแรกแจงเกิดมาก็คืออยู่กับเจกับพี่โซ
ผมเนี่ยงงแมปมากถ้าผมเป็นฆาตกรผมคงจะโหวตตัวเองไปแล้วอะ
ผมอยากจะบอกว่า มีแต่แม่ของพี่โซเท่านั้นที่พูบพี่โซได้
ผมผมเจอผมเจอเต๋าอยู่
ผมก็เลยยืนอยู่คาสองกล้องอย่างเดียวเพราะว่าผมงงแมปมากกว่าจะลูดประตูได้นี่ผมก็งง
หลังจากหลังจากที่แจงอยู่กับเจกับพี่โซอ่ะแจงก็วิ่งออกมาคนเดียวซึ่งหลังจากนั้นเราต้องถามเจว่าอยู่กับพี่โซแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมไม่ได้อยู่
เจไม่ได้อยู่กับพี่โซ
ไม่ไม่ไม่คือ
ตาแรกไงตาแรกที่ห้องสมุด
เปรตนิเวศออกมาอยู่คนเดียวเลย
เราจะไม่พูดถึงตาแรกเราต้องพูดถึงตานี้จุ๊บแจง
ก็ผมอยากรู้อ่ะ
มันไม่ควร skip นะแต่ผมว่าพี่โซไม่ได้เป็นแน่
ๆผมจิ้มจุ๊บแจงเลยมั่ว
แค่รูดประตูก็เหนื่อย
ไม่ได้หรอ
จุ๊บแจงพยายามจะยื้อเวลา
ไม่สงสารผมเลยอ่ะ
มีคนโหวตผมด้วย
ผมสงสารคุณครับ
พี่ป๊อป
skip ครับผม skip ครับ
พี่ป๊อปมาเดินกับผมพี่ผมเชื่อใจพี่
ตายแน่พี่ป๊อปตายแน่
พี่อิ๋วโหวตผมแน่เลย
เอาล่ะตอนนี้เรามาเกิดหลังหลังยานดีกว่านะคะนี่ยังไม่ได้ทำ quest อะไรเลยเดี๋ยวมีเดี๋ยวคนแบบว่าจุ๊จี้จุ๊จี้จุ๊จี้ตลอดแถวๆห้องน้ำมีใครไหม เราต้องทำการ track ใครไว้ก่อนจริงๆอะ tracker แป้งว่ามันเป็นแบบ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมาดู map ตลอดอยู่แล้ว track พี่โมไว้ ลงไปด้านล่างดีกว่าฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแล้วมันอะไรนี่มันปิด มันปิดไปหมดเลย ปิดไปหมดเลย เฮ้ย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  เดินตามเดินตาม พี่โซตาย
เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
เฮ้ยยังไง ใครตาย ใครตาย ใครฆ่าหรือไง
พี่คิวฆ่า
อยู่ร้องเพลงแบบ
ไม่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 ใช่ผม พี่ฟังผมนะ ผมอยู่คนเดียว ไอ้เหี้ยแล้วมันแก้ตัวตรงไหนวะเนี่ย พี่ถ้างั้นอ่ะมีคนปลอมเป็นผม พี่ฟังผม เดี๋ยวพี่ไม่ใช่
ไอ้จับกลางบทใครเดี๋ยว
เอา
เราต้องฟัง
ไม่ใช่หรอ
ความสองข้างอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
ผมเดินตามพี่เจ พี่เจเป็นพยานให้ผมได้ผมเจอพี่เจ จริงๆผมอยู่ข้างล่าง ใช่ ผมอยู่ข้างล่าง
เป็นหลักฐานที่ว่างเปล่ามาก
ไม่รู้
ยังไม่
ไม่รู้ว่า
ใคร
เป็นไม่เป็นนะ
เจผมเดินสวนกับพี่ที่ engine room เมื่อกี้
โคตรโคตรน่าสงสาร
เห็นขาไวๆป่ะตรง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 ซ้ายกลางป่ะตรงซ้ายกลางป่ะ
พี่ผมโคตรเจ็บใจอ่ะไม่ใช่ผมจริงๆ
อ๋อตรงตรง communi ไอตรง communication ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ผมผมกำลังทำ quest ในนั้นอยู่พี่
อ๋อเห็นขาเห็นขาเห็นขา
เห็นขา ใช่ใช่หรือเปล่า
ป๊อปอยู่ไหนป๊อปอยู่ไหน
ผมผมผมอยู่หน้าห้องเลยตรงตรงที่คิวออกมา
ผมอยู่ทางขวาสุดอ่ะไอ้ cargo bay cargo bay
หนูอยู่กับพี่โม พวกหนูติดประตูกันอยู่ในห้องสมุด
อยู่ main hall ยังไม่เจอใครเลย
แจงกำลังจะกด sabotage ให้ที่กดเลขเพราะมันมี sabotage เกิดขึ้น
ตอนนี้สงสัยป๊อปกระเต๋าถ้าคิวไม่ใช่อ่ะ
เอ้าแล้วคนสงสัยคนที่คุณเห็น
เพราะว่าต้องเป็นคนที่ไม่มีคู่ คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
คือผมอะมาจาก medical เพื่อที่จะไป cargo bay แล้วก็ขึ้นไปจะไปทำ sabotage ที่ gap room ไง
sabotage
sabotage นะ
ใครใครปูให้คุณได้บ้าง
มันไม่มี
แต่ผมฟังน้ำเสียงคิวแล้วผมเชื่อเชื่อสุด
เออพี่ก็เชื่อ
ว่าคิวคิวมันดูตนกอ่ะ
แล้วพี่
คิวมันดูตื่นตนกอ่ะ
แต่
พี่ผมอยู่ communication
คิวพี่เชื่อโอเค
โอเคงั้นหนูขอเชื่อใจตัวเอง
ผมก็จะตามเขาได้เลย
เฮ้ยโอ้ยคิว
สวยเลยแล้ววะเนี่ย
ฆาตกรมันอยู่สามคนฆาตกรมันยังอยู่สามคนไอ้คิว คิว ไอ้บ้าเอ้ย สวยแล้ว สวยแล้วไอ้คิวมันโดนฆ่าไปแล้ว สวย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  โอ้ คราวนี้เราเดินไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะคะทุกคนซึ่ง ฆาตกรบ้าบอมากคือฆาตกรปิดประตูหมดเลยและเต๋าอยู่กับแป้งอะ
ผมรีบตบปุ่มก่อนก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้
ยังไงยังไงยังไงสิเมื่อกี้เต๋าอยู่ข้างแป้งเลยอุ้ยเสียวสันหลังว่าอับ
เอางี้
รูดบาดอยู่พี่
หยุดหยุดหยุด
อะไรผม
หยุดหยุดหยุดฟังพี่
ครับ
อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องเหตุผลเลยนะ เมื่อกี้เนี้ยมีคนตะโกนใช่ไหมแล้วก็มั่นใจใช่ไหมว่าฆาตกรลุมกันโหวตคิว
ใช่
ถูกปะ คนแรกที่โหวตคิวคือจับกลาง
ใช่คนแรกที่โหวตคิวคือแจงแต่ว่าพี่อยู่เป็นคนบอกไงแจงก็นึกว่าแบบโอเคปาดต่อหน้าต่อตาก็เลยกดโหวตเลย
ปกติคุณไม่โหวตเร็วขนาดนั้น
แจงโหวตเร็วขนาดนี้แหละพี่
ไม่จริง
แจงเล่นใหญ่ละอันนี้จุ๊บแจงเล่นใหญ่ละ
อะไร อะไรวะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไปก่อนเลยเดี๋ยวเสียงดังอีก
ตีหน้าเศร้าตอนนี้จุ๊บแจงกำลังตีหน้าเศร้าน้ำตาเล็ดอยู่มองในกล้องสิจุ๊บแจง
อีกสองคนอ่ะ
และก็แย่ยิ้มออกมา
น่าจะเป็นน่าจะเป็นป๊อปกับเต๋ากับจับจางนี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราต้องการ
สุดยอดพี่พี่อยู่ไม่ต้องพูดนะถ้าพูดแล้วแบบเจอใครแล้วแบบพูดแล้วพอ
ไม่ต้องพอน่ะเล่นใหญ่
ไม่ไม่ไม่แต่หนูว่า
ก็โหวตไปก็โหวตไป
ไม่เอาก็โหวตไง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์คนแรกคือพี่ป๊อปเพราะใส่หูฟัง
เฮ้ยเราต้องสามัคคีกันแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออป๊อปป๊อปรับจบก็ได้เออแบบเวลามีปัญหาอะไรพี่อยู่นะสงสัยผมตลอด
ไม่ถ้าอย่างนั้นไม่ไม่โหวตเต่าไปก่อนแล้วค่อยเฝ้าจุ๊บแจงไม่ได้ง่ายกว่าหรอ
ไม่แต่จุ๊บแจงมันโหวตคนแรกเลยแล้วมันมีคนโหวตสามคนโม่มันชัดเลย
ก็พี่ชัดเจนว่าแบบมีมูลว่าเป็น
มันฉ่ำหรอมันฉ่ำไหม
ผมก็เกือบโหวตไปแล้วนะอันนี้บอกตามตรง
อืมหรือว่าเป็นคุณ
อันนี้คือโหวตใครกันเนี่ยโหวตใคร
โหวตพี่โหวตจุ๊บแจง
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าถ้าไม่ได้ว่าเรื่องนั้นผมก็เต่าน่าสงสัยสุดอ่ะ
หนูว่าเต่าน่าสงสัย
คนต่อไปอะเต่า
อ่า
พี่โม่โหวตใคร
เต๋า
เจโหวตใคร
จุ๊บแจง
อ่ะงั้นหนูต้องโหวตจุ๊บแจงไม่งั้นไม่งั้นจุ๊บแจงเต่าอาจโหวตคนอื่น
เอ้ยมันจบแล้วคิระ
คิระ
ชัวร์ไหมนะพี่อิ๋วถ้าพี่อิ๋วทำพังนะคอยดู
ชอบ
ก็มันคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้
เอ้าคุณพูดอย่างนี้ได้ไง
คนเราไม่ผิด
ห้องอาหารนี้จะเป็นของข้าและฝั่งนี้จะมีร้านอาหารมากมายที่ข้าได้เปิดโอ้โหแล้วห้องมันล็อกทุกห้องไม่คิดจะคลายหน่อยเหรอคลายล็อกอ่ะนี่ฮะ quest ของเราทำการดาวน์โหลดเอกสารก่อนทำสักหนึ่ง quest เขาจะได้ดูแบบคิดว่าเราเป็นคนดีไงเราเป็นลูกเรือที่ดีเรียบร้อยครับแป้งต้องการดูพิกัดของเต๋ามากเลยตอนเนี้ยรูดบัตรอย่างแท้จริงปึ๊บตอนนี้เราต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อสัญญาณเมื่อกี้สัญญาณมันแบบบิดเบือนใช่ไหมต้องไปเอ่อใช้โทรศัพท์หาสัญญาณแป๊บนึงอุ้ยแต่เราไม่ไปรวมกับเพื่อนจะได้ไหมเนาะเพื่อนจะด่าไหมเนาะไม่หรอก <gasps> มีเสียงคนกำลังมาใครอะมีใครกำลังมาแถวนี้โอ้ยมีศพศพอยู่แถวนี้เลยศพอยู่แถวนี้เลยศพอยู่แถวนี้เลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอ้ยพี่อิ๋วพี่อิ๋วมีศพอยู่แถวนี้ข้างบนข้างบนข้างบนป๊อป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 อืมป๊อปป๊อปขึ้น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 เฮ้ยสวนกับพี่อิ๋วสวนกับพี่อิ๋วไปพี่อิ๋ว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 กำลังเป็นอันตราย อยู่อยู่ไหนเนี่ย สวยแล้วสวยแล้วหายหายจ่อยเลย หายจ่อยเลยพี่อิ๋ว พี่อิ๋ว What
เห็นเปล่าบอกแล้วไอ้ปั๊บ
เมื่อกี้พี่อิ๋วตายไหมพี่อิ๋วตายไหม
ตายพี่เลยปั๊บแทง
โอ้ ดูกำลังตามหาพี่อิ๋วอยู่ ป่านี้แหละ ฉันจะได้เป็นฆาตกร ขอร้องล่ะได้เป็นแฮกเกอร์อีกแล้วเหรอ ก็ได้ หวังว่าจะ track ถูกคนนะคะเพื่อนๆมาฮะ ป๊อไปสักหนึ่ง อัน track เอ้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ track ไปแล้ว track พี่ไม้ดีกว่า พี่ไม้ใส่ใส่เสื้ออะไรของเกวะเนี่ย น่าเกลียด เมื่อกี้สองคนเดินอยู่ด้วยกันนะคะแป้งว่ามันน่าจะเปลืองเกินไปสำหรับ ฮะ ฮะ มีศพอะแต่แต่กำลังทำ quest อยู่เพื่อนไปจัดการเลย มีศพคอยอยู่ตรงนู้น อ้าวแล้วศพที่เดินไปคือ พี่ป๊อป
speedrun เหรอหรืออะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ป๊อป เฮ้ยพี่ป๊อปเดินกับใครอะแป้ง track พี่ป๊อปอยู่อะ
อ้าว
เฮ้ยพี่ป๊อปเดินกับใครอะ
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใส่ใจ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้แจงวิ่งมาจากทางด้านซ้าย
โอ้ my god เดินกันติดติดเลย
วิ่งมาทางขวา
แต่ไม่ใช่พี่ไม้แน่นอนเพราะว่าพี่ไม้เดินฉีกไปอีกฝั่งนึงแต่พี่ป๊อปเดินลงมากับใครสักคน
เมื่อกี้เต๋าอยู่กับใครนะ
พี่เจอแถวไหนอะหนูไม่รู้อะ
หรือว่าเดิน
ผมอยู่กับพี่นี่แหละ
หรือเปล่า
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่จะวิ่งตามอยู่เมื่อกี้
สารภาพมาเมื่อกี้ตรงแยกห้องสมุดใครอยู่กับพี่ป๊อป น่าเงียบ
พี่
ฆาตกรที่ไหนจะโง่ตอบวะเนี่ย
ผมอยู่ medic ผมอยู่ medic กำลังกำลังตรวจชีพจรอยู่
ผมไปขวาสุดแล้วผมก็เห็นศพมันชี้ไปทางซ้ายอ่ะอยู่ไหนไม่รู้
ของแจงศพอะชี้
หนู หนูเพิ่งขึ้นมา main hall พี่ หนูอยู่ electrical อ่ะ
เฮ้ยหนูพูดจริงๆว่าหนูอุ้ยเสียดายมากเลยมันเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก
เอาจริงๆนะอันนี้อาจจะแบบ ดูไม่มีหลักฐานอะไรเลยซึ่งซึ่งก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอพี่โคตรอยากโหวตไอ้ไม้เลยไม่รู้ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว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 หนูว่าพี่ไม้ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้หนูอ่ะกับพี่ไม้อ่ะเดินเดินตามกันสักพักใหญ่ก่อนที่จะแยกกันแล้วมันไม่มีทางที่แบบว่าปุ๊บเสร็จฆ่าเลย
พี่อิ๋วก็ไปเรื่อยหลายตาแล้ว
วิ่งไปหาที่ลงไม่ได้มันเครียดอ่ะ
พี่พี่สามารถลงที่ skip vote ได้นะจริงๆอ่ะ
ลงที่
ผมไม่รู้อ่ะ
ก็ได้
หนูว่านะ หนูหนูหนูพอหนูพอนึกภาพออกนิดหน่อยแล้วว่าต้องเป็นผู้หญิงไม่จุ๊บแจงก็ปาง ที่ที่ลงมากับพี่ป๊อปแต่ไม่รู้แต่ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้คือเดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูแล้ว
ผมขอ skip vote นะครับตอนนี้
อ่าเฮ้ยไอ้ไม้โดน
เอ้ยมีคนจิ้ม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 
นี่ไง
อ่ะพี่อยู่จิ้มพี่ไม้แน่นอนพี่ไม้จิ้มพี่อยู่การแก้แค้นเกิดขึ้น
ไม้พี่ไม่ได้จิ้มแกพี่
มาครับ คนเมื่อกี้คือหลักฐานสำคัญเลยแต่จำไม่ได้ ไปห้องครัวดีกว่า ฉันคือกวางน้อยที่กำลังจะทำอาหารให้กับทุกคนได้กิน โอ้ my god แล้วประเด็นคือ quest ที่เราทำนั้นหนักหนามาก หาสัญญาณฮะ สัญญาณกำลังดีครับ ตรงนี้ครับ สัญญาณ very good ครับ โอโอ เกิดการ sabo เกิดขึ้นนะคะ เรียบร้อย ไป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  ถ้าเจอใครเราติดแท็กไว้ก่อนเลยดีกว่าเนาะ เราจะได้แบบเหมือนสามารถพูฟให้คนนั้นได้หรือไม่ก็คนนั้นก็ตายไปเลย ขออนุญาตดูกล้องวงจรปิดนิดนึง ในกล้องวงจรปิดนั้น มีตัวเรา อยู่คนเดียว พี่แป้งอยู่คนเดียวไม่มีใครทำอะไรเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีใครไปประทับลายนิ้วมือหน่อยเหรอ โอ้ my god มีคนตาย
อ้าว
อุ้ยมันนานมากเลยนะ คือหนูอะกำลังแบบว่า ใช้โทรศัพท์ในการหาคลื่นอยู่ด้านล่างซ้าย แล้ว
ได้ยินเสียงยังไงครับ
ฮะ
หาคลื่นแล้วได้ยินเสียงเป็นไง
ซูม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 
จะบอกเมื่อกี้ผมมาแก้ sabotage อยู่มีสองฝั่ง
แต่มันเกิดขึ้นฝั่งเดียวมันมีคนออฝั่งเดียวหมดเลย
ใช่
เมื่อกี้มีใครอยู่ในนั้นบ้าง และมีใครไม่อยู่ตรงนั้นบ้างอ่ะแป้งไม่อยู่คนนึงเพราะว่าแป้งแป้งไม่ได้เดินไปกำลังหาคลื่นอยู่
ไม่คุณอยู่ตรงไหนกัน คุณคุณอยู่ตรงไหน
เขาอยู่ซ้ายกันหมดเลยอ่ะ
หนูอยู่ล่างเรือ
แก้แก้ sabotage
แจงทำ quest ตู้เซฟอยู่
ตู้เซฟที่ห้องไหน
ตู้เซฟตอนที่เราเจอกันนะพอเราเกิดมาใช่ปะเราอยู่ด้วยกันสามคนมีแจมมีพี่อยู่
น่าจะ cargo cargo bay
เออ
ตู้เซฟอยู่
แล้วแจงทำ quest ตู้เซฟอยู่
โซวีอยู่ไหนครับ
อยู่ gap room กับผมพี่
ใช่
กำลังแก้ไฟกันอยู่กำลังจะแก้แล้ว
กดหมายเลขอ่ะแล้วก็ไม่มีใครกดอีกอันนึงสักที
หนูขอสารภาพว่าหนูไม่ไปแก้เพราะว่าหนูอยากทำ quest ให้เสร็จ
โอเครู้เรื่อง
ก็คุณไป
พี่เจอพี่เจอศพอยู่ใน gap room
gap room
gap room
ก็คือไอ้ตรงที่แก้
สาวบอกว่าอยู่กับใครนะเมื่อกี้เนี้ย
พี่โซ
สาวกับโซอยู่ด้วยกัน
ใช่ตรงนั้นมีคนเยอะเลย
แล้วศพอยู่ซ้ายหรือขวา
มาด้วย
ผมไม่เห็น
มาตอนหลัง
ผมอยู่ด้านซ้าย
หนูมาพร้อมพี่ไม้หนูมาพร้อมพี่ไม้
ซ้ายเยอะมากเลย
ศพอยู่ด้านล่างเลยล่างที่มันมี quest แบบกด
ล่างสุดก็คือที่ประทับมือล่างสุด ใช่ไหมที่กดเลขเออ
ใช่
ที่มันลงบันไดเหรอพี่
เพราะฉะนั้นน่ะตอนเนี้ยพวกลูกเรือเนี่ยลำบากแล้วเพราะว่าฆาตกรยังอยู่กันครบเรียกว่าพร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้โหต้องมันต้องไอ้นั่นอ่ะ
มันต้องอะไรไหมอ่ะพยายามหน่อย
มันก็
ผมว่าต้องสุ่มแล้วอ่ะ
สุ่มเลยเหรอ
เฮ้ยสุ่มเลยเหรอ
ถ้าสุ่มมันจบมันก็คือจบ
คืออันนี้กล่องสุ่มเหรอ
กับจางสุดอยากสุ่มใคร
โอ้ไม่รู้ว่ะพี่อิ๋ว
เฮ้ยเสียงสั่นนะเสียงสั่น
ดีตอนนี้เร็ว
ไม่เมื่อกี้แจงอะทำ quest เราเจอกัน
พูดชื่อฆาตกรเพื่อนคุณออกมา
ว่าคุณอยากสุ่มใคร
ไม่เจ้ไม่มีทางเป็น เพราะว่าเจ้ทำ quest จริง
กูว่าสุ่มมั่วไม่สน
ไม่รู้อ่ะ
สมมั่วด้วย
สมมัวละกันเอาพี่กิตละกันหน้าตาน่าสงสาร
โอ้ยเฮ้ยคนละหนึ่งคนละหนึ่งบทเพลงคนละหนึ่งบทเพลงโอ้ยไม่มีใครที่สามารถเชื่อใจใครได้อีกแล้ว โอ้ยเกือบโดนไปแล้วเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่ามีตุ่มหนึ่งนะ โดน เราต้องหาคน track อะเมื่อกี้ไม่เจอใครเลย ตอนนี้จะไม่ทำ quest อะจะหาคน track อย่างเดียวถือดื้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 อมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมจ้าตาวิเศษเห็นนะเห็นนะทำ quest กันอยู่เลยโป track หนึ่งเออเออพี่กิตกลับมา โอเคพี่อิ๋วเห็นใช่ไหม
เอ้า
รีรีบพูดเลยนะอีฆาตกร
เฮ้ย
แจงเป็นฆาตกรอีกแล้วเมื่อกี้แจงทำ quest เป็นคนแก้ sabotage ครับ
ผมสามารถระบุฆาตกรได้ถึงสองคนด้วยกันคืออีวากับจับจางเพราะ
โอ้ยไม่ใช่ละ
อยู่ด้วยกัน
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ขึ้นลิฟต์มาจากทางขวาคุณอีวา แล้วแป้งอ่ะก็โดนตัดกลายเป็นเนื้อสันในที่น่าอร่อย ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเพราะผมน่ะ
แก้ sabotage
ผมน่ะอยู่ในท่อยังไงล่ะ
โหวตใครก่อนครับ
คืออยากรู้ว่าใคร
แจงก่อนครับ
แจงเป็นคนแก้ sabotage พี่โซ
ไม่สนครับ
ไม่ใช่แล้วพี่อิ๋ว
ใครวะ
ไม่ใช่แล้ว
จะตายจะตายฉลามมันน่า
พี่อิ๋วนี่แหละ
ไม่เข้าใจ
กิจอีวาคุณคือคนต่อไปเจ้าบ่ต้องย่าน
หล่นและหลอน
แล้วลาก่อนฉลาม
แกไม่รอดแน่
เมื่อกี้จุ๊บแจงอ่ะน่าจะเปิดแท็บสำหรับไอ้นี่พอดีนะคะ
เฮ้ยถ้าเกิดผมตายฝากโหวตกิจอีวาด้วย
ก็เลยแบบว่า คิดว่าเมื่อกี้จุ๊บแจงอ่ะน่าจะเกิดจากไอ้นี่พอดีเขาแบบเหมือนแก้ไฟอะไรอย่างงี้ใช่ปะพอเขาหันมาเขาไม่เห็นว่าพี่กิจมุดไอ้พี่อิ๋วมุดอยู่อาบน้ำแป๊บสกปรกจริงๆเลยนะเราน่ะสกปรกคือผมเองโสโครกคือผมเองเรียบร้อยเอาละฮะคนต่อไปคือใครนะคะพี่ป๊อปพี่ป๊อปปกป้องใครหรือเปล่าอีจุ๊บใจอีอีฆาตกรอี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 สมหน้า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 เราตามพี่กิตดีกว่านะอีวากระต่ายน้อยบานี่เขาเจอปางและยังไงต่อหรือว่าปางจะเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งเขาดูเชื่อใจกันและกันเขาเดินไปด้วยกันนี่คือเพื่อนแท้เพื่อนแท้ที่สามารถที่จะอุ้ย
คุณแล้วอีวาเกมเมอร์
เกือบไปแล้ว
ใช่ที่ไหนพี่ไม่ใช่ผม
แกยังจะทำบาปทำกรรมไม่เลิกอีกอย่างนั้นเหรอ
พี่ผมแค่เดินผ่านเฉยๆผมก็ยังตกใจ
เสียดายนะนะที่บวชเรียนมานะแก
ผมแค่เดินผ่านเฉยๆพี่
ไม่ต้องมาเถียง
พี่ปังเกือบแล้ว
ฉันน่ะรู้ดีว่าแกคือฆาตกร
โอ้โห
ไม่ใช่ผมก็เดินผ่านเฉยๆพี่
ชาวเรือ
แต่พี่อิ๋วอะโดด
ชุดขอพลัง
มุดมุดมุดขึ้นมาก็ไม่ก็ไม่น่าใช่นะพี่อิ๋ว
ใครฆาตกรที่ไหนเขาจะโง่มุดให้เห็นเท่ๆขนาดนั้นไม่มีหรอก ผมอะเท่ที่สุดแล้วในห้องนี้
ยังไง
จริงถ้ามุดขึ้นมาแล้วครูดาวมีก็มาฆ่าผมแล้ว
พี่กิตยังไงพี่กิตยังไง
ถูกต้อง ตามเมื่อกี้ตอนจุ๊บแจงมันปาดอะกิจอีวาเขาเดินมาแบบโอ้เหมือนน้องหญิงกับท่านพี่อะเฮ้เฮ้เคยเห็นไหมเฮ้เฮ้เอาล่ะไอ้ฆาตกรคนสุดท้าย
ทำไมพี่อีวาไม่ฆ่าผมเมื่อกี้พี่กิต
เพราะผมไม่ใช่ฆาตกร
เออเป็นพวกเดียวกันก็ได้
เฮ้ย
ได้โปรดเถอะลูกเรือเอ๋ย
เชื่อใจตัวเอง
เอาล่ะ
เ
เยี่ยม ลาก่อนกิจอีวา
ไปต่อแค่นั้นแหละ
พี่อยู่ตายแน่เลยรอบ
เกือบแล้วพี่อยู่เกือบแล้ว
ผมตายถ้าตายก็
เอาจัง
ปากจิ้มใครก็ได้มั่ว
ล้อมมันออกมาไปกินล้อมมันออกมา อ้าวละ คนที่สงสัยมันไปแล้ว เราจะเหลือใครให้อ่ะงั้นเราตามเต๋าดีกว่านะ นี่แต่เต๋าก็ดูทำ quest นะเราต้องหาคนที่เขาแบบเหมือนว่างอะ เหมือนว่างงานแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างเช่นคนนี้เป็นต้น เฮ้ยแต่ว่าพี่ไม้น่าจะทำ quest เสร็จแล้วทุกคน เราลองไปดูที่มุมมองของเนครอชนะครับเฮ้อ๋อเนครอชแอบอยู่ ในนั้นและมีปลาง เอาล่ะพี่อิ๋วออกมาจากท่อเรียบร้อยนะคะประตูปิดหมดเลย เต๋า ยังคงดูกล้องวงจรปิดอยู่ พี่ไม้ ทำตัวไร้สาระไปวันๆเอ๊ะเดี๋ยว แล้วน้องปลางล่ะ ไอ้ปลางแปลงเป็นพี่อิ๋ว โอ้ my god ไอ้ปลางแปลงเป็นพี่อิ๋วแล้วเขาเป็น impostor เขาแปลงร่างไปแล้วหนึ่งครับตอนนี้เขากำลังหาเหยื่อคนต่อไป เขากำลังหาเหยื่อคนต่อไปเขาจะเจอจ๊ะเบอะบะขับใครหรือเปล่า เอาแล้วเปิดประตูเข้าไปนะคะมีการซาโบกันเกิดขึ้นนะตอนนี้ คือมีการซาโบทุกคนต้องมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แต่ปลางอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะของฝั่งนี้และเจอเต๋าเจอเต๋าวิ่งหาเต๋าเจอเต๋าวิ่งหาเต๋าแล้วไงต่อและไงต่อคนคนนี้คนคนนี้นี่ชั่วช้ามากชั่วช้ามากปาดเขาปาดไปแล้วเขาปาดไปแล้วแล้วเขากลับมาเขากลับมาเขาแปลงร่างเป็นเนครอสเขาแปลงร่างเป็นเนครอสอีกแล้วเขาแปลงร่างเป็นเนครอสอีกแล้วแล้วเขาเดินลงมาแล้วมุดท่อครับ มุดไหมเขาไม่มุดเขาไม่มุด เขาเลือกที่จะเดินกลับไปเดินกลับไปที่ห้องโถงแทนเปิดประตู ฮึบอื ทุกคนน่าจะพอรู้แล้วว่าตอนนี้คนที่ต้องสงสัยที่สุดน่าจะเป็นปลางนะคะ แต่ว่าเขาแฝงตัวมาเป็นพี่อิ๋วไง ตอนนี้ลูกเรือน่าจะกำลังลำบาก อยู่ที่ว่าพี่ป๊อปจะสามารถ protect protect ใครได้หรือเปล่า พี่ป๊อปพยายามนำหน้าปางหนึ่ง step พยายามนำหน้าปางหนึ่ง step เพื่อที่จะเพื่อที่จะทำการป้องกันใครสักคนหนึ่งเดินลงมาข้างล่าง เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้มีไดคอนตัวจริง พี่ป๊อป protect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  ได้ไหม protect ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างเป็นไดคอน
พี่อิ๋วโดนพี่อิ๋วฆ่า
หนูก็แค่อยากเป็นพี่อิ๋วแล้วฆ่าพี่อิ๋วให้ตาย
ไอ้พวกกระจอกว่าแล้วว่าต้องเป็นไอ้ส้ม
เมื่อกี้พี่ป๊อป protect ทันปะ
ทัน
พี่กิตขอโทษจะไม่เห็นว่าพี่อิ๋วมันมุดท่ออยู่
โอ้พี่พี่คนตุ๊กแก
คือเท่ากับว่าพี่ป๊อป protect ไปรอบนึงแล้ว ถูกไหม
แต่จริงๆอ่ะพี่ชาโม่ก็เกือบ protect ได้แต่ดันแบบมันกดยากอ่ะกลายเป็น protect จุ๊บแจงแทน
ว่าจริงๆอ่ะ
โอ้โห protect ฆาตกร
protect ฆาตกร
จริงๆพี่พี่กิตอ่ะน่าจะฆ่าเต๋าถ้าพี่กิตฆ่าเต๋าก็คือจบเลยตอนนั้นอ่ะ
เออ พี่บ้าเหรอเฮ้ยไม่ฮะอะไรอะเอ๊ะเฮ้ยพี่โมไนเป็นหรือเปล่า หรือไงเฮ้ยจุ๊บแจงอุ้ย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 มันมันบ้าเกินไปแล้ว มันบ้าเกินไปแล้ว ลงมาดีกว่าวืดวืดวืดมีคนไต่บันไดขึ้นไปฮะ ตอนนี้แป้งควรที่จะ